สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตเอามีด มีดหลุด <laughs> คือลูกลูกค้าไม่สะดวกรับนะครับ เล่มนี้จะเป็น มีดเหน็บเหนือ ใบยาวแปดนิ้ว สันหนาห้ามิล ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้กับผีเขาควายนะครับ นี่ครับผม เป็นงานสั่งทำนะครับ แต่ลูกค้ายังไม่สะดวกรับ แต่ผมก็เลยเออเอามาแบ่งให้ ทุกท่านที่ชอบ นะครับ เล่มนี้สนใจสอบถาม ปิดได้นะครับผม เป็นมีดเหน็บเหนือใบยาวแปดนิ้ว กว้างสองนิ้ว สันหนาห้ามิล ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับเล่มนี้ครับ เป็นขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ ท่านไหนสนใจสอบถามได้นะครับ คมมันหวานนะครับเล่มนี้ เดินป่าแคมปิ้งนี่สบายครับเล่มนี้ พกสะดวกนะครับ เป็นใบแปดนิ้ว